คุณจะเจออะไรบ้าง ถ้าเกิดคุณเป็น J1 และคุณคิดว่าคุณจะซื้อเวลาในการอยู่ต่อที่นี่โดยวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยสามารถอยู่ได้เนี่ย6เดือน แล้วถ้าคุณทำ extend คุณอาจจะได้อีก 1 ปีว่าเขาอาจจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ แต่ถ้าเขาให้แล้วคุณไม่กลับ และคุณเปลี่ยนวีซ่ามาเป็นนักเรียนอีกเนี่ย คุณมีหน้าที่จะต้องพิสูจน์ตัวตน เพราะอะไร คุณเที่ยวอย่างไร ใครเป็นคนสปอนเซอร์คุณ คุณจะต้องเตรียมเอกสารคือ I-539 RFE ออกมาจะเป็นรูปแบบที่ว่าให้เขาพิสูจน์ตัวตนว่าไปเที่ยวอะไรมา ต้องโชว์เอกสารทางการเงิน ใครเป็นคนส่งเงินมาให้คุณใช้ มีบิลไหม มี ticket อะไรไหม จะต้องมีหนังสือรับรองยืนยันจากผู้ปกครองว่าคุณนั้นน่ะจะไม่ลักทิ้งถิ่นฐาน เจ้าของบ้านที่เราไปอยู่อาศัยเนี่ยเขายินดีที่จะรับรองคุณหรือเปล่าเนี่ยพี่เชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนยังไม่มีสถานะเนี่ยจะไปเช่าอพาร์ตเมนต์คงเป็นไปไม่ได้ ก่อนเราจะไปเช่าเราควรจะไปถามพี่คะหนูกำลังยื่นเปลี่ยนสถานะ ในกรณีมี RFE มาเนี่ยหนูขอบิลเงินสดพี่ได้ไหมพี่ช่วยเซ็นรับรองให้หนูหน่อยได้ไหมรับรองหนูไม่ทำตัวเหลวไหลแน่นอน ถ้าน้องเป็นคนดีจริงๆ มีหลายคนมากที่ผู้ให้เช่าไม่ยินยอมที่จะให้ใช้ที่อยู่และ ID เพราะว่าเขาก็กลัวเนาะสมมติว่าน้องโดดวีซ่าเราเข้าใจได้อะนะเขาไม่อยากมีปัญหา ก็เป็นสิ่งที่น้องจะต้องรับผิดชอบตัวเองว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นคนไทยในอเมริกาจริงๆ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ